สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปันปัน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ปันปันจะมารีวิวของการ์ตูนเรื่องคิเมซึโนะไยบะหรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะคะ ซึ่งของได้อยู่ข้างๆเราแล้วนะคะ ทาดา นี่ค่ะได้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยรีวิวกันทีละอย่างเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ อันนี้ทุกคนต้องคุ้นเคยแน่นอนค่ะเพราะปันปันเคยถ่ายไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ อันนี้ค่ะน้องเนค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นการ์ดของดาบพิฆาตอสูรนะคะ เป็น นี้นะคะ รายแรกก็เนซึโกะค่ะ รายแรกก็เนซึโกะแล้วค่ะ จะบอกด้วยนะคะ อันนี้มีสุ่มแจกด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นถุงเท้าของ ชิโนบุนะคะ อันนี้คือน้องเราให้มาค่ะ น้องของปันปันให้มานะคะนี้ อันต่อไปค่ะ เป็นสกอตเทปของดาบพิฆาตอสูรนะคะ แบบนี้นะคะ กล้องโฟกัสไหมสิ โอเคค่ะ อันนี้นะคะแล้วก็เป็น อันเล็กกว่าค่ะ และอันต่อไปนะคะ เป็นสติกเกอร์แบบแผ่นนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ได้หมดเวลาไปเสียแล้วนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปันปัน Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ